สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยกมือไหว้กลางรายการ เปิดนาที น็อต วรฤทธิ์ ยกมือไหว้ขอบคุณต้องเต หลังถูกขุดคลิป หก ปีก่อน กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียล เมื่อคลิป หก ปีที่แล้วของต้องเต ที่ได้ร่วมรายการแฉในฐานะแขกรับเชิญ และมีการแต่งตัวตามสไตล์ของตัวเอง ซึ่งในตอนนั้นพิธีกรอย่างน็อต วรฤทธิ์ได้กล่าวว่าคุณแต่งตัวอะไร ไม่ให้เกียรติรายการพวกเรา ทำไมแต่งตัวขาดขนาดนี้ ในขณะที่มดดำกระชาก ถอดรองเท้าแตะต้องเตออก และทางบุโกะก็ได้กล่าวว่าไม่คิดหรือว่าคนอื่นเขาจะคิดว่าเราไม่สมประกอบ จึงทำให้ชาวเน็ตเดือดถล่มวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย และในเวลาต่อมาต้องเตผู้กำกับดังได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อถึงดราม่าว่า อาจจะแต่งตัวไปงานมันเป็น character อย่าไปดราม่าหรือเป็นกระแสดราม่าดีกว่า ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าพูดอะไร ไม่ได้เก็บมาเครียด มองว่าอาจจะผิดที่ตัวเองแต่งตัวแบบนี้ด้วย และล่าสุดก็จบดราม่าด้วยดี เมื่อต้องเตได้มาออกรายการแฉอีกครั้ง และช่วงหนึ่งน็อต วรฤทธิ์นั้นได้ยกมือไหว้ต้องเต กลางรายการ ขอบคุณที่ปกป้อง นาทีที่ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้ง หลังคลิปเก่า หก ปีที่แล้ว ทัวร์ลง โดยบทสัมภาษณ์ช่วงนี้คือมดดำบอกว่า เขาบอกว่าใช้ชีวิตให้ลำบากที่สุด เพื่อว่าวันที่สำเร็จจะได้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ตอนจบเราเมคโอเวอร์ แต่จะไม่เห็นจะตัดคลิปบ้างเลย เห็นกระแสแล้วเป็นไงถึงขนาดปกป้องคุณน็อตเลยนะ น็อตขอบพระคุณมากครับ แล้วก็ยกมือไหว้ ต้องเตยกมือไหว้ตอบ ไม่รู้จริงๆครับ ไม่รู้ดราม่ามันเก่าแล้ว น็อตบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์ในรายการเฉยๆ พูดเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่เรื่องอื่นเท่านั้นเอง มดดำบอกว่าทัวร์ลงไปแล้ว แต่ดีนะที่คนขุดคลิปเก่านั้นขึ้นมา พอคำตอบที่คุณตอบเมื่อหกปีที่แล้ว วันนี้คุณทำสำเร็จแล้ว น็อตบอกว่านั่นคือตัวตนคุณจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ